จอไม้นี่ไปไหนตอด
หัวร้อนครับทุบเลยครับ
หัวร้อนทุบโอ้
28เกียร์4ตัดทั้งทางครับ
28เกียร์4สเตอร์หน้าอะไรโอ้โหท่อมีเนียมด้วยท่ออะไรเนี่ย
ตัวแรครับพ่อเจมครับ
ตัวแรท่อเจม
ครับนี่ระบบโยกได้ไม่มีใครมีแล้วครับ
ระบบโยกได้ ไม่มีใครเหมือนวิธีจอดรถของน้องต๊อดเป็นยังไงครับน้องต๊อด จะไปยากอะไรพี่ สาระ
สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขตฟรีไปเลยแผ่นแรก
Can I get a hiya?
สวัสดีครับผมยังวะ ช่องโคตรเอา Racing ครับอยู่ใช้ออกซิเจนครับออกซิเจนหายใจครับตอนมาผมอยู่หัวครับ
โอ้ เหรอ เอาเล่าต่อดิเล่าต่อเร็วๆฟังอยู่
รถขาวครับรถขาว
รถขาวรถดำรถขาวตรงไหนรถแรงแล้วไงต่อสภาพนี้แรงได้ไงต๊อด
ไม่รู้ครับแต่มันแรง
ไหนรถอ่ะรถปีอะไรเนี่ย
ปี 2000เลย
ไหวไหมต๊อดไหวไหมไหนเขียนออกไปกลางแดดดิแล้วก็พูดคนเดียวนะ
ไม่มันร้อน
มันร้อนเอามันร้อนมันร้อน
มันเย็น
แล้วไอ้จอไม้นี่ไปไหนต๊อด
หัวร้อนครับทุบเลยครับ
หัวร้อนทุบ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
อยากถอดเฉยๆครับ
อ๋อเหรอโอ้โชว์กำปั้นแล้วกำปั้นมีแผลนี่คือทำอะไรวะโอ้ย รถทำอะไรบ้างเนี่ย
นี่สติกเกอร์ใครไม่รู้นี่
ไหน คนหล่อคนหล่อติดสติ๊กเกอร์ได้กากมากเลยว่ะตอด
ผมแกะมาจากเฟรมเก่าผม
ฮะ
แกะมาจากเฟรมเก่าผม
ใช่เหรอไม่ใช่มึงไปขโมยเข้ามาเหรอ
อยู่งานวัดครับ
ยุงงานวัด เอาจริงๆตอนรถคันนี้รถปีอะไรเนี่ย
ปี 2021 ครับ
ตัวไม้ดิจิตอลเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาเดี๋ยวดูข้างล่าง เอ้ยตัวโครงคู่นี่หว่ารถใหม่นี่หว่าต๊อด ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะต๊อด
ไม่ครับรถมันแรงไงครับ
รถมันแรง ต๊อดทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ มึงปวดคอไหมเวลามึงคุยกับกูมึงต้องสะบัดผมปัดปัดปัดเลยอ่ะถือกล้องแล้วก็เล่าทีรถตัวเองเป็นไง
เป็นไงครับเล่าครับ
ก็ รถคันนี้ก็เป็นรถที่แหกหมานะผมนะคันนี้นะผมไม่ใช่แหกหมานะผมแหกหมานะเอ้ารถมึงก็ไอ้ต๊อดไม่ใช่รถกู
ดู 28เกียร์4ตัดทั้งทางครับ
28เกียร์4สเตอร์หน้าอะไร
สเตอร์น่าจะ14ครับไม่ได้ขิงนะครับแค่ 28ตัดนะครับ
10 โอ้14 28โจ โจ48โจ
ดูท่อใบเก่าผม
โอ้โหท่อมีเนียม
พ่นสีเอาพ่นสีเอา
โอ้โหท่อมีเนียมด้วยท่ออะไรเนี่ย
ตัวแรครับพ่อเจมครับ
ตัวแรท่อเจม
ครับนี่ระบบโยกได้ไม่มีใครมีแล้วครับ
ระบบโยกได้ ไม่มีใครเหมือน
ใช่ครับ
เฮ้ย ว่าไม่มีใครอยากเหมือนด้วยแหละ
ดูใจบอกพิเศษสุดแล้ว
ใต้เบาะใต้เบาะอะไร
มีแต่เกิบครับแล้วก็มีอะไรไม่รู้ครับ
มีแต่เกือบ <laughs> เดี๋ยว กูก็ไม่รู้ไงอย่าเพิ่งปิดดิ อันนี้ลองไว้ทำไมเนี่ย
นี่ครับกันปั๊มติ๊กหักเนี่ย
ฮะ
กันปั๊มติ๊กหัก
อ๋อตรงนี้เหรอ
ครับ
โอ้ตรงนี้เหรอที่จะกันบัมติ๊กหัก
ใช่ครับแล้วมันก็เพื่ออะไรไม่รู้ครับ
เอ้าแล้วเวลานั่งทำไงตอด
เวลานั่งก็ นั่งปกติไงครับ
นี่เหรอ
ครับ
นี่เหรอ
ครับ
แค่นี้
ครับ
ชุดหน้าใครเป็นคนจัดทรงให้เนี่ย
ไม่รู้ครับ
เอ้ารถใครเนี่ย
อ๋อไม่รู้เหมือนกันครับผมไปขโมยมา
เอ้า โอ้
Can I get a
รอบตัดนะครับแรงเกิน ได้ยินเสียงรถเบิ้ลไม่ได้ใช่ไหมเราต้องเบิ้ลรอบตัดด้วยใช่ไหมเฮ้ยมาดูชุดหน้าดิตอนให้เพื่อนจับไว้ดิ ตอนให้เพื่อนจับไว้ดิ
เอ๊ะแม่
รถอะไรก็ไม่รู้ไม่มีขาตั้งเลยเนี่ยเฮ้ย
แม่มันไล่บองไงครับ
เอาแล้วเวลาตอนตั้งไง
ก็พิงกำแพงเลยครับ
พิงกำแพง
ใช่ครับ
โอ้พิงพนักกำแพง
นี่อันนี้ไม่มีใครเหมือนแล้วครับสติกเกอร์ผมทำมาจากถนนครับ
ทำไมอ่ะ เอาโอ้สติกเกอร์ทำจากถนน
ใช่ครับใส่ครับ
ไอ้หนองเลื่อมใส เสียโดอย่างจูน
บางชิ้นก็ใส่กับเสาไฟก็มีครับ
ฮะ
โลดุ้งใส่กับเสาไฟก็มีครับ
ฮะ จริงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
นี่ครับใส่กับเสาไฟก็มีครับ
เฮ้ยจริงดิไหนไหนไหนดูข้างล่างดิโอ้โห
ซื้อมากับพี่ตั้งแต่ที่พี่ อยู่ขายร้านอยู่ต้นตาล
เหรอ
เป็นสีแดงแต่กัดเอา
เอาโซดาไฟกัด
ใช่ครับ
โอ้โหจุกลมอนาถามากตอด ใครใส่จุกลมให้มึงวะเนี่ย
ไม่รู้มันแทบ
เมื่อไม่มันไม่เท่หรอกมึงใส่ผิด โอ้โหเอากูใส่มึงก็ได้เอามา โอ้ยสุดจริงๆเว้ยคลิกเฮ้ยตอดพี่ถามจริงมันขี่ได้ปะวะ นั่งลงนี่นั่งลงคุยกูดิ
เมื่อกี้พี่ก็เห็นขับ
จับรถให้หน่อยจับรถให้หน่อย ตอนขี่ได้ไหมตอน
ขี่ได้ครับขี่ได้
อัดสองได้ไหม
ได้ครับ
ไหวไหม
น่าจะไม่ไหวครับ
ไม่มึงอะไหวไหม
ไม่ครับ
ไม่ไหวใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยได้ยินข่าวว่าอัดสองสวนทั้งทางเหรอ
ใช่ครับคันนั้นเลยผม
คันไหนวะ
คันแดงๆอ่ะผมนั่งสวนทั้งทางเลยครับ
เชดโคตรขิงว่ะเอ้ยนั่งสวนทั้งทางเยโด
แม่ถ้าไม่ติดว่านั่งกับเพื่อนเนี่ยครับทิ้งมันทุ่งนะครับ
เออ นี่ <laughs> มึงจะลุกทำไมเนี่ยนั่งลง
ไม่รู้นี่ครับ
เออ
ผมปวดขาผมไม่รู้เหมือนกัน
ปวดขาเอาชุดหน้าเป็นไงโหลดหน้าเยอะไหมเนี่ยยกแกนเอาอย่างเดียวเหรอ
สุดเลยครับ
ฮะ
สุดเลยครับ
ไม่มีระยะยุบเลยเหรอตอด
มีอยู่ครับ
ฮะเหรอตัดแผงคอไหม
<laughs> ไม่ตัดครับ
ไม่ตัดด้วย
เดิมหมดเลยครับ
เดิมหมดเลยชุดหน้าเดิมหมดเลย นี่เป็นทรงเชงที่แบบว่า
แม่ต่อไปก็125ตรงเชงไง
125ทรงเชงก็มี
ใช่ครับ
เชงโครงไก่อะคันนู้นนะโอ
แม่คัน้นี้ครับคันนี้สองคันนี้สองคันนี้ครับ
ยตายแล้วโครงเป็ด สองคันนี้
ใช่ครับ
สองคันนี้ตายแล้วโอ้ยไม่ใช่แล้ว
ดูอาร์มเทวดาตัวน้อย
อาร์มเป็นไรอาร์มเป็นไร
อาร์มเทวดาตัวน้อยครับเนี่ย
อาร์มเทวดาตัวน้อยโอ้โหจาน
28 28ตัดทั้งทางครับ
มันไม่ใช่28หรอกตอนทำไมมันใหญ่อย่างเลยวะเนี่ย
28ครับดูได้ครับ
ใช่เหรอ
ดูได้ครับ
จับรถไว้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 จับไว้จับไว้ จับไว้เด้อจับไว้เด้อจับไว้จับไว้ มันใช่เหรอตอด
ใช่ครับ
28เหรอ
ครับ
นับฟันให้ดูดิ
หนึ่งสอง
ไม่ใช่ฟันเมืองไอ้ตอด
ไม่
โอ้ยหนอ
มันน่าจะมีเลขบอกอยู่แต่ไม่รู้ว่าตรงไหน
เอาเหรอเอาไม่ต้องไปส่องมันหรอกเออเอา28กูเชื่อมันก็ได้อะ
ครับ
แต่ว่าสเตอร์เริ่มแหลมแล้วนะตอดนะ เปลี่ยนสเตอร์หน่อยก็ดีนะ
โอเคครับ ไม่ครับขนาดตังเปลี่ยนอาร์มยังไม่มีเลยครับ
เออสมควรเปลี่ยนนะ กลับบ้านไปหยอดกระปุกแล้วก็เปลี่ยนอาร์มนะตอนนะ
ครับ
พี่ให้เวลาเดือนหนึ่งนะตอน
นี่สายหลอกพวกคนโง่ครับ
สายหลอกพวกคนโง่ด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วจริงๆเขาใช้ทำเพื่ออะไรในสายตัวเนี้ย
ไม่รู้ครับทำให้มันหนักรถครับ นี่
ทำให้มันหนักรถ
เกียร์สองบางคนยังแตกครับ นี่
แดกเฉยแดกเฉยโอ้โหชุดล้อโอ้โหข้างหน้า
มีแต่ท่อมีแต่ท่อ
ท่อของเองเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ท่อใบเดิมที่รีวิวคลิปนั้นครับ
เหรอแต่คนละคันกันใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เอามาต่อที่ต๊อด หลังจากที่เราดูสวิงอาร์มอะไรเรียบร้อยแล้วครับผมก็สงสัยกับน้องนะครับว่าวิธีเอ้ยต๊อดขับรถไปโรงเรียนไหม
ครับครับ
วิธีจอดรถของน้องต๊อดเป็นยังไงครับน้องต๊อด
จะไม่ยากเลยพี่
จะไปยากอะไรพี่ สาระ จริงเหรอ มาพูดใกล้ๆสิ มาใกล้ๆกล้องจอดอย่างนี้เหรอต๊อด
ไม่ใช่ครับพิงกำแพงครับ
พิงกำแพงเหรอ
ครับ
แล้วปกติเคยจอดแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ
ฮะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแล้วมึงจอดทำตดอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ไงครับเอาหา
เอา <laughs> โอ้โห นี่โอ้โห แล้วไม่กลัวเฟรมเฟิร์มอะไรเป็นรอยบ้างเหรอต๊อด
ไม่มันก็เป็นแล้วไงครับ
มันก็เป็น
ไม่ต้องกลัวครับ
<laughs> ก็ปล่อยมันเป็นไปเลย เฮ้ยสตาร์ทติดไหมต๊อด
ติด
กุญแจอยู่ไหนต๊อด
สตาร์ทมือไม่ได้ไม่มีแบต
สตาร์ทมือไม่ได้ไม่มีแบตแต่มีสตาร์ทมือ ใช่ไหม อย่าเบิ้ลแรงนะอย่าเบิ้ลแรง ไม่ไหวว่ะต๊อดไม่ไหวว่ะพอเหอะ
ไม่เครื่องร้อนได้เครื่องเย็น
เครื่องเย็น
ใช่ครับ
เติมน้ำมันอะไรเนี่ย
95
น้ำมัน95
ครับกอง remap ครับ
กล่อง remap
ครับ
แล้วบอกรถเดิม
อ๋อก็
เดิมแค่เครื่องกล่องไม่เดิม
ใช่ครับ
อ๋อครับครับครับโอเค
แคม ก็เดิมอยู่ครับ
แน่ทำไมแคมต้องคิดอ่ะใครก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอแค่เป็นรถเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้หมดเลยใช่ไหม
ได้หมดครับ
ถ้าเป็น53มา ไหวไหมคิดว่า
ไว้ครับแต่ผมขอออกก่อน
<laughs> ต้องคอก่อนด้วย
ครับ
กันเหนียวไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยตอนออกตัวเป็นไหม
เป็นครับ
ขอแบบต้องทำยังไงบ้างถ้าจะเริ่มหัดออกตัวเริ่มต้น
ครับ กดหน้าก่อนครับ
กดหน้าปุ๊บเสร็จ
แล้วก็เหยียบเกียร์ไว้ครับ แล้วก็บิดล้อรอบครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยครับถ้าบิดแรงเดี๋ยวมันจะหงายครับ
เหรอ
ครับ
ต้องค่อยๆบิดด้วย
ไม่ปล่อยเต็มไปเลยครับแต่ว่าเลียคลัตช์เอาครับ
อ๋อเลียคลัตช์เอาโอเคขอบคุณน้องต๊อดด้วยนะครับผม110 LED ไมค์ดิจิตอลเอาปิดคลิปให้กูดิ
โอเคครับทุกคนก็อะไรครับพี่
พี่โน้ตเมืองมันจาครับผมสวัสดีครับพี่ โน้ตนะครับนะเดี๋ยวไปหาพี่เดี๋ยวไปหา <laughs> เอาปิดคลิปดิเฮ้ยปิดคลิปดิเอาดิ
โอ้ยเอาสวัสดีครับ
แค่นี้
ใช่ครับ
แค่นี้ก็แค่นี้
โอเคครับ
เอาไป